กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวซามูไรสายเลือดไทยทุกๆท่านวันนี้กระผม ผู้ใช้ Facebook ฮิมุระไทยเคนชินก็มีงานใบดาบ rare item ตัวเริ่มต้นมานำเสนอนะครับ เป็นใบ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ตีทบดามัสกัสนะฮะ โอ้โหดูครับใบดาบสวยงามมาก ตีทบกี่พันชั้นก็ไม่รู้นะครับ เขาไม่ได้แจ้งมาเขาบอกว่าแค่ตีทบนะครับ เป็นใบพิเศษนะครับ ยังไม่เปิดคม หรือท่านใดที่อยากจะเปิดคมก็สามารถแจ้งรายละเอียดเข้ามาได้นะครับ เพราะว่ามีคนถามเข้ามาเยอะมาก อยากได้ดาบเอาไว้ฝึกชักฝึกฟันลมเล่นนะฮะ แบบไม่เปิดคมแต่เป็นใบ limited สวยๆนะครับ ผมก็เลยจัดทำมาหนึ่งใบนะครับ ท่านใดสนใจจะสามารถสั่งประกอบเป็นดาบญี่ปุ่นทรงคาตานะก็ได้นะครับ หรือว่าจะประกอบในดาบลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นก็ได้นะครับ ดาบเล่มนี้นะครับ ถ้าเอาแต่ใบดาบนะครับ ผมขายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมส่งนะครับ ถ้าจะเอาฮาบากิทองเหลืองแท้ตัวนี้ด้วย สองพันห้าร้อย พร้อมส่งเอาไปเลยครับผม ฮาบากิปกติหน้าร้านขายอยู่ที่ชิ้นละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ฮาบากิทองเหลืองแท้นะครับ ถ้าไม่เอาฮาบากิ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมส่งนะครับ ถ้าเอาฮาบากิด้วย สองพันห้าร้อย พร้อมส่งนะครับ นี่ครับผม กลั่นดาบยังสดสดใสๆใหม่ๆซิงๆ เป็นดาบที่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับ ยังไม่เปิดคมนะครับ ยังไม่เปิดคมนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับ คมทื่อๆตู้ๆหนาๆแบบนี้เลย เอาไว้ไปฝึกชัก ฝึกฟัน หรือจะวางเป็นดาบโชว์ในบ้านก็ได้นะครับ ปลายดาบรับคมหักมุมคิสกิเทียมนะครับ ปลายแหลมแทงได้นะครับ ปลายแหลมแทงได้สันหนาประมาณ เจ็ดถึงแปดมิลลิเมตรครับผม เจ็ดถึงแปดมิลลิเมตรครับ นะฮะ นี่ครับ สันหนาแบบนี้เลย สวยๆอย่างนี้เลยครับผม เป็นใบ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ตีทบนะครับ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ตีทบนะฮะ อ่ะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ มีใบเดียวเล่มเดียวนะครับ จะซื้อแค่ใบไปประกอบ หรือจะสั่งประกอบกับทางร้านให้เบ็ดเสร็จเลยก็ได้นะครับ ทางร้านมี fitting มากมายหลายแบบให้เลือกนะครับ หรือจะเอาเป็นแบบถอดประกอบ ทั้งชุดโคชิระเอะ ชุดชิราซายะ พร้อมชุด fitting ดาบไทย หนึ่งใบในสามชุดประกอบก็ยังได้นะครับ ชอบก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลย